ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็ประทับใจบอกว่าสนุกสนานนะคะ ก็อาจจะมาฝากเกี่ยวกับทุกคนใน รมย์รัมย์นะคะ ทุกคนในรมย์รัมย์นะคะ เพราะว่าที่ประทับใจกับเกี่ยวกับอารมณ์เรื่องเกี่ยวกับทุกคนด้วย อาจจะเป็นเส้นใดเส้นหนึ่งก็แต่ว่าอาจจะเป็นทั้งศิลปินนักแสดงแล้วก็นักเรียนนักศึกษาประมาณนี้ใช่ไหม คือกล้าหาญใจว่าทุกคนแล้วก็ความสามารถได้อย่างหนึ่งแล้ว ที่ประทับใจว่าทุกๆคนก็ซึ่งความสามารถ กันนะคะใช่ไหมจากแบบว่ามาเป็นได้ที่สุดด้วย เราตัวต่อกันมานะคะแต่ว่าทุกคนในรมย์รัมย์นะคะเพราะว่ารมย์รัมย์ประมาณเนี้ยนะคะ คือเพราะว่าทุกเพชรทรมานนะคะ เพราะว่า ก็คือขอให้กำลังใจทุกคนสู้ไว้ให้กับ รามด้วยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าให้ทุกคนให้กำลังใจสู้ๆเต็มที่นะเพราะฝากกันด้วยว่าขอให้โชคดีมีชื่อค่ะด้วยนะคะ รู้เขาว่าได้ใช่ไหม แน่ใจนะใช่ไหมเพราะว่า เราเป็นทุกคนในรามลงทุกคนในรามลงแค่ไหนไปดูบรรยากาศไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับทุกคนในรมย์รัมย์นะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับทุกคนในรมย์รัมย์นะคะ รมย์รัมย์ รมย์รัมย์นะคะ เพราะว่าร่ำเริงแจ่มใสให้กับ แต่ว่าทุกคนก็ให้กำลังใจสู้ๆ ขอให้โชคดี มีท่านรอคอย เพราะว่าเกิดจากทุกคนที่รอคอยหรือไม่รอคอยก็ได้ ซึ่งเจรจาหรือเจตนาก็ได้นะคะ ทุกคนคะ ซึ่งต่อให้กำลังใจสู้ๆนะ ให้ความนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ประทับใจก็คือความฝันจริงๆ เรื่องของเขียนเล่นนะคะ ก็ให้ทุกคนสู้ๆอย่างใดหนึ่งนะคะ ที่สุดด้วยอย่างไรบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะ จะสู่ช่องหนูนะคะ ให้กำลังใจคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดเลิฟนะคะ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ได้ติดตามด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ต้องติดตามด้วยนะคะ คือบอกว่าที่สำคัญอย่างใดหนึ่งนะคะ สู้ๆให้กำลังใจทุกคนค่ะ น่าจะทราบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คือทราบหรือไม่ทราบก็ได้นะคะ จะให้นักเรียนนักศึกษาให้กับศิลปินนักแสดง ขอให้ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจซึ่งบอกว่าเราซึ่งบอกว่ามีความประทับใจก็คือขอให้โชคดีสู้นะ ถ้าบอกว่าจะเป็นนักแสดงกับพี่กอดได้ด้วยเช่นกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย